ที่ผมบูชามาเนี่ย
ใช่มันไม่ได้
ไปพูดตรงๆนะเกือบล้าน
ใช่เข้าใจแต่ว่าเวลาเช่าเหมือนเราทำบุญนะครับแต่เวลาข้างนอกมันบางอย่างมันไม่เล่นเลยใช่
เออทำ ใช่ มันไม่ได้ตามนั้นไง
ใช่มันไม่ได้อย่างนั้นแน่นอน
เออ
แต่ถ้าเราเก็บพระหลักอะองค์เดียวอะซื้อเป็นล้านอะอันนั้นขายได้ถ้าสวยๆยังแสนขึ้นอยู่ครับแสนนิดๆถ้าเมื่อก่อนมันเป็นล้าน
เสียดายลูกลำละลูกละร้อยตอนนั้น
ใช่ บ้านผมระวังมีเพียบเลยโอ้นี่ถ้าเป็นพระเก่าๆนะคุณอากี่ล้านไม่รู้เนี่ย แล้วเป็นพระแท้หมดอย่างนี้นะ เป็นบ้านแรกนะครับที่พระแท้เยอะที่สุดที่เคยเจอมา พระแท้ 99% อันนี้ถ้าสมมติเนี่ยใครอยากจะให้ผมไปที่บ้านนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยเขาเรียกตัวอย่างนะภาพรวมลุงเขาถ่ายมาทั้งห้องเลยนะครับเดี๋ยวผมดูแป๊บเดียวผมมาเลยเพราะดูจากซูมดูจากคร่าวๆเนี่ยพระแท้ทั้งนั้นเลยครับ สวัสดีครับผมโอ๊ตสถิตครับมาจากเพจพระบ้านตัวแทนวันนี้มาซื้อพระที่นครนายกนะครับพระทั้งห้อง
ไม่เป็นไร
พระทั้งห้องเลยครับพระแท้ล้วนๆเลยครับวันนี้ไม่มีพระเก๊นะครับพระแท้ล้วนๆนะครับ ไม่มีเก๊ปนเลยอันนี้ก็จะเป็นคลิปสั้นๆนะเอามาให้ดูว่าเราซื้อพระอะไรบ้างเดี๋ยวตอนซื้อเสร็จคัดเสร็จเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับเอาเป็นคลิปสั้นๆแล้วกันเนาะเพราะว่าเป็นคลิปแบบว่า ให้รู้วันนี้มาซื้อพระอยู่นครนายกนะครับ ไม่มีอาเสียงอาจจะไม่ชัดนะครับเพราะไม่ได้ติดอะไรมาเลย โอเคเดี๋ยวเราผมขอรื้อพระคุณอาเขาก่อนนะครับคุณอาขายทั้งหมดนะครับคุณอาจัดการให้หน่อยเดี๋ยวผมจัดแจงให้ที่มีราคากับเป็นพระย่อยแต่ส่วนมากเป็นไม่เจอเก๊เลยนะแท้หมดเลย บ้านคุณอาเป็นสไตล์พระแท้หมดเลยนะครับ เนี่ยดูดิ ไม่มีพระเก๊เลยครับอันนี้ปก อันนี้หลวงพ่อพุธนะครับ พุธนี่ แท้หมดเลย แต่ว่าจะเป็นแนวพระใหม่หน่อยนะครับก็จะมีพระพอมีราคาบ้างเจอกรมตำรวจหนึ่งองค์ละ อันนี้เจอกรมตำรวจนะครับ80 ปีกรมตำรวจแต่ว่ามดขึ้นไปทำรัง อันนี้นะครับองค์นี้ขายได้อยู่ประมาณสัก 3,000 กว่าบาทเพราะว่า สภาพโดนมดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับถ้าสวยๆก็ประมาณ 5,000 นะครับ จะเจอเนี่ยคือไม่ต้องส่องเลยพระแท้หมดเลยนะครับ แต่อาจจะยังไม่เจอพระหลักถ้าเจอพระหลักๆนี่แท้ไม่แท้เดี๋ยวต้องมาดูกันอีกทีหนึ่ง เสียงอาจจะขาดหายไม่ชัดนะครับคลิปนี้เป็นคลิปเรียวๆนะ ผมมาเช่าเคสด่วนพอดีมาทำธุระพระราม 2นะครับแล้วคุณอาทักเพจมาพอดี พวกที่เป็นพวกพระย่อยอะไรเลยเราตีเหมาไป มี25คุณอาขอเก็บไว้แค่ไม่กี่อย่าง นี่นะครับพระแท้ล้วนๆนะครับ แท้ดูง่ายหมดเลยนี่ครับ แต่ผมยังไม่เจอพระหลักหมื่นนะเจอพระหลักพัน 2-3 องค์ละ แต่ยังไม่เจอหลักหมื่นตอนนี้เจอหลักร้อยเยอะมากนะครับแล้วก็เจอหลักพันแค่ไม่กี่องค์ คุณอาเขาบอกเขาไม่ค่อยเล่นพระเก่าคุณอาชอบเล่นพระใหม่ แท้แน่นอนอะไรประมาณนี้ครับ คุณอาจะเป็นสายทำบุญนะครับ
ใหม่แต่แท้แน่นอน
ใช่
มาตอนนี้ยังเรียนอยู่ปวชอยู่นั่น
ยังไม่เจอแบบว่าทีเด็ด
5-6 ปีแล้ว ตีตั้งนานแล้ว
เพราะเนี่ยผมเจอของคุณอามีเจอตั้งแต่ดูมามีเก๊อยู่ 2-3 องค์เองที่มันเป็นพระมีหลวงปู่ทิม
แล้วในนั้น
อันนี้หรือดูแล้วครับก็เดี๋ยวใส่รังไว้เหมือนเดิม
ไม่อันนั้นเป็นพระยังไง พระ
ก็เป็นอันนี้พระแท้ครับ
เหมา
ก็คืออันไหนมีราคาเนี่ยอันนี้ที่ว่าแบบพอมีราคาผมคัดออกมาให้แล้ว อันนี้พวกนี้จะเป็นพวกสไตล์พระย่อย
เออ
ก็เดี๋ยวผมตีรวมให้ต่างหากเดี๋ยวคุณอารอฟังราคา
ครับ
โอเคครับเดี๋ยวขอดูก่อนผมแค่เรียกมาถามก่อนผมมีปูหมุนบ้างไหมเพราะปูหมุนยังขายเป็นองค์ได้แบบมีราคาอะไรเงี้ยครับ
เอาไว้ ลิ้นชักอันนั้นเอาออกมายัง
เอาออกมาแล้วครับเอาออกมาแล้วครับเนี่ยอยู่นี่
อ๋อ
ครับเดี๋ยวจะแจ้งให้ครับคุณอา
มันดูบางถุงเป็นพระที่ผมเลี่ยมไว้
ครับ
นี่อย่างถุงพวกนี้พระเลี่ยมไว้ก็มีพระ
ครับ มานั่งรอได้เลยเดี๋ยวผมเรียกครับ
ครับครับครับ ก็ทุกชั้นเนี่ยเอาให้หมด
ครับครับ
ขอดีไว้ผม พระศิวลีกับรูปสองรูปแล้วเดี๋ยวกรอบรูปอันนี้
ได้ ได้ครับคุณอาครับ คุณอาทั้งหมดนี้คุณอาตีคร่าวๆไปเท่าไหร่เดี๋ยวผมดูให้ว่าถึงไหม ถ้าไม่ถึงเดี๋ยวผมบอกถ้าถึงถ้าเลยเดี๋ยวผมบอกอีกทีนึง ฟังคุณอาก่อนก็ได้เดี๋ยวผมคัดรอไปเรื่อยๆไม่ใช่ผมตี
ไม่เดี๋ยว
หรือคุณอาจะตีมาก่อน
ท่านลองประเมินแล้วตีดูดิว่า
เท่าไหร่
หรือมองในภาพรวมในประมาณเท่าไหร่
ต้องเห็นของก่อนไม่รู้ว่าพระอะไรบ้างโอเค
ดูก่อน
ครับ
คือจะพูดจริงๆเนี่ยนะ มันก็เอาไม่ได้นะตามราคาที่ผม
ที่จองอ่ะมันไม่ได้เพราะว่า
บูชามาเนี่ย
ใช่มันไม่ได้
ไปพูดตรงๆนะเกือบล้าน
ใช่เข้าใจแต่ว่าเวลาเช่าเหมือนเราทำบุญนะครับแต่เวลา
ทำด้วย
ข้างนอกมันบางอย่างมันไม่เล่นเลยใช่
ใช่ มันไม่ได้ตามนั้นไง
ใช่มันไม่ได้อย่างนั้นแน่นอนแต่ถ้าเราเก็บพระหลักอ่ะองค์เดียวอ่ะซื้อเป็นล้านอ่ะอันนั้นขายได้
โอ้มันหา
<laughs>
ที่ผมเนี่ยเน้นคือพยายามพระใหม่พระแท้ไว้ก่อน
ใช่แต่ดีนะบ้านคุณอาเป็นพระแท้บางบ้านที่ผมไปซื้อเนี่ยซื้อไว้เป็นล้านเลยแต่พระเก๊ประมาณ 80% น่ะเหมาได้แบบแสนสองแสนต้นๆเพราะว่าพระเยอะก็จริงแต่พระมันเก๊
เออ
ใช่แต่ก็เราก็ยังให้ราคานะเพราะว่าหมอไปขายเป็นกองได้ไง อันนี้ถ้าสมมติเนี่ยใครอยากจะให้ผมไปที่บ้านนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยเขาเรียกตัวอย่างนะภาพรวมเนี่ยลุงเขาถ่ายมาทั้งห้องเลยนะครับเดี๋ยวผมดูแป๊บเดียวผมมาเลยเพราะดูจากซูมดูจากคร่าวๆเนี่ยพระแท้ทั้งนั้นเลยครับเนี่ยดูเป็นพระใหม่ก็จริงนะแต่เขาเยอะไงมันก็ดูแล้วอาจจะได้อยู่ประมาณแสนบวกลบเนี่ยผมมาเลยเนี่ย แป๊บเดียวนะผมทำธุระอยู่ผมแคนเซิลงานแล้วผมวิ่งมาเลยพระสำคัญกว่าเสมอ <laughs> อยู่ที่ไหนผมก็ไปบอกแล้ว นี่ถ้าอยู่ต่างจังหวัดนี่ผมจอดเครื่องสุวรรณภูมิผมบินเลยนะเนี่ย
ค่ะขอบคุณค่ะ
น้ำอยู่นี่นะ
คุณอาครับในเก๊ะนี่ไม่มีพระใช่ไหมครับ
ไปไหนอ๋อไม่มีไม่มีไม่มี
โอเคผมจะได้เก็บ
อันนั้นเป็นกล่อง
กองเปล่า
อ่า
ในเก๊ะข้างล่างอะครับ
ไม่มีอะ
ไม่มีเนาะมีฝั่งนี้
ฝั่งเนี้ยทั้งหมดข้างบนเนี่ย
โอเคครับครับ
มีหมด
ในเก๊ะนี้
ไม่มี
โอเคมีแค่ตรงนี้แล้วก็ในเนี้ยในตู้เนี้ย
ในตู้มีอีก
โอเค
แล้วก็ตรงนี้ไม่ใช่ใช่ไหมคะ
โอ้ อันนี้ไม่ใช่
โอเคค่ะ
โอเค
เปิดประตูที่นู้นก็มีกล่องเฉพาะหลวงพ่อคูณเป็นกล่องอ่ะ
ครับ ได้ครับได้ครับ
มี ข้างล่างเนี่ยมี มันมี ม้วนรูปใช่ไหมแล้วเสร็จแล้วรูปออกมันจะมีกล่องแบบไอ้กล่องขนมอีก
ครับ ครับครับ
ไอ้กล่อง เฮ้ยเดี๋ยวอันนี้
อันนี้เก็บไว้
นี่
เดี๋ยวแยกไว้นี่ก็ได้
เอออันนี้ขอแยกหน่อยเพราะพระที่ให้ยังมีชีวิตอยู่
ก็ได้ครับ ได้ คุณอาบอกได้เลยเดี๋ยวผมหยิบออกให้
<laughs> ครับ
ผมว่าผมขายเสร็จปุ๊บผมก็ปล่อยเหมาเลย
นะ
ขอบคุณค่ะ
อ๋อ
ใช่มันจะมีคนมารอเหมาแบบว่าเขาไปขายพวกนั้นเขาจะไปกระจายต่ออีกทีนึงอะไรเงี้ยครับผมก็เป็นเหมือนแบบคนแบ่งของคนกลาง
แล้วไอ้เนี่ยเสื้อยันในที่
อันไหนจะเอาไว้ผมเห็นเป็นภาพก็เลยหยิบผมก่อน
เดี๋ยวเอาเลยนะ
อันไหนจะเอาไว้บอกเลยผมเอาออกให้
ไม่เอาเหมาเลย
<laughs> ครับครับ
แต่พวกนี้มันมาแต่งตัวแล้วก็สวยดี มันก็ไม่แก่ แล้วมันก็ทำด้วย
ก็มีพระหลักมาชุดหนึ่ง ต่อเขาไป70,000แต่เขาจะเอาแสนกว่าบาทเขาจะไปเอาราคาที่เขาซื้อมาสมัยก่อน
อืม
สมัยก่อนมันก่อนโควิดอะพระราคาแพงจริงเพราะว่าเศรษฐกิจมันดีครับพอหลังโควิดมามัน drop ลงเยอะมาก
ไม่ผมรู้ช้าไงผมออกช้า ก็บอกว่า ถ้าประเภท คิดราคาบูชากันนะโอ้โหหลายตังค์
ใช่ใช่เพราะว่าพระใหม่เนี่ยมันเป็นพระที่เราทำบุญ
ร้อย 200 300
ใช่ใช่ครับอย่างนั้นเลยบางองค์700-800องค์เป็นพันแต่ว่าอยู่ข้างนอกไม่มีราคา
ใช่
เหมือนเราทำบุญจากวัดไง
แต่ที่อยู่ตรงเนี้ยที่มีหลวงปู่ศิลาเนี่ย
ครับครับ
องค์ละ200-300ที่ว่าอยู่ตรงเนี้ย
ใช่ใช่แต่เวลาเช่าจากวัดมันได้แต่เวลาเราอ๋อเนี่ยที่จกหาขาด ไอ้จตุคามไม่มีราคาคุณอา
งั้นไม่เป็นไรงั้นไม่เป็นไร
ถ้าจะเอาผมก็ผมซื้อให้ตรงนั้นอ่ะเช็ดตู้นะผมซื้อให้5,000แต่ผมเอาไปขายไม่ได้นะ ผมเอาไปเก็บได้ <laughs> ครับผมเอาไปผมขายไม่ได้ คือพี่ไปที่ไหนเห็นว่าจะมีจตุคามเต็มไปหมดเลยที่ตามแผงเขาขายกันไม่ได้ มันขายไม่ได้จริงผมไม่ได้หลอกครับไม่ได้ คือถ้าขายได้คือตอนนี้มีรุ่นแรกครับปี30แล้วก็พระประการปี32ครับที่เล่นกันตอนนั้น
คือรุ่นแรกเนี่ยยังราคายังพอได้อยู่
ยัง ได้ยังถ้าสวยๆยังแสนขึ้นอยู่ครับแสนนิดๆถ้าเมื่อก่อนมันเป็นล้าน
เออ
เสียดายลูกลำละลูกละร้อยตอนนั้น
ใช่ บ้านผมในวันมีเพียบเลยแต่ปัจจุบันแพงขายไปแล้ว รวยเพราะจตุคามแล้วก็โอ้นี่ถ้าเป็นพระเก่าๆนะคุณอากี่ล้านไม่รู้เนี่ยตรงนี้ แล้วเป็นพระแท้เหมือนอย่างนี้นะ
ทีนี้เรียบร้อยหมดในนู้น
ใช่ครับแต่ว่าพระบูชากับรูปผมไม่ได้เอา
โอเค
โอเคเพราะว่าผมกลัวแตก ใช่ผมกลัวแตก ใช่เลซิ่งเพราะเวลาขนเนี่ยท้ายรถผมมันแตกแน่
อ๋อใช่ใช่
แต่ถ้าเป็นโลหะผมเอาแต่ว่าโลหะของคุณอาก็จะเป็นพระแบบเนี้ยย่อยๆครับก็เลยแบบ
เออ
เอาไปมันก็ไม่ได้เพิ่มราคาให้คุณอามากให้คุณอาไว้บูชาดีกว่า ใช่
คือของใหม่ก็คือของที่เขาปลูกเสกแล้วแหละ
ใช่เข้าใจครับแต่ว่า
เออมันไม่ใช่
ข้างนอกมันไม่เล่นไงเอาอย่างเงี้ย5 นิ้วโลหะองค์หนึ่งใหม่ๆเอาไปขายข้างนอกองค์500-600เองแต่เวลาเราเช่าจากวัด 2,000 3,000
ใช่ใช่
ใช่ครับ แล้วไม่ได้ขายได้ทุกองค์ <laughs> ใช่ผมเนี่ยขนาดยโสส่งมา2 องค์ใหญ่ๆเงี้ยหน้าตัก20 นิ้วพระเก๊นะครับแต่ว่าเหมือนเป็นพระประธานสุโขทัยอ่ะพิมพ์องค์เท่าผมนั่งเนี่ยใหญ่ๆเลยใช่
เออ
ขายไม่ได้นะผมซื้อมาองค์ละหมื่นผมก็ขายไม่ได้ ซื้อองค์ละหมื่นเขาว่ายังคิดว่าถูกเลยจริงๆขายไม่ได้ผมก็เพิ่งถวายวัดเนี่ย สลักชื่อแล้วก็ถวายวัดให้คนไปกราบไหว้
คือเราซื้อว่าซื้อถูกแล้วยังออกไม่ได้
ก็ พระท่าพระจันทร์นะครับท่าพระจันทร์เขามีราคาของเขาอยู่ ประมาณนั้นแต่ว่า
อืม
ใช่ผมว่าผมซื้อหมื่นหนึ่งซื้อช่วยเขาแหละแต่ก็ยังขายไม่มีใครซื้อต่อก็เลยเอาถวายวัดเลยวันนี้เพิ่งจะถวายเอง
เออ
ก่อนมาเนี่ยใช่ครับ2 องค์ใหญ่ๆเลย ค่าโลหะก็ 2-3 หมื่นแล้วมั้งถ้าคิดแค่ค่าโลหะ
ใครอยู่ได้
เป็นบ้านแรกนะครับที่พระแท้เยอะที่สุดที่เคยเจอมา <laughs> ไม่มีอีกบ้านหนึ่งไอ้นั่นบ้านประตูน้ำนั้นแท้ทั้งบ้านเหมือนกัน
มีใครยิงอ่ะ
แต่นั้นจะเป็นพระเก่านะอันนี้จะเป็นพระใหม่ คุณอาเขาบอกเขาเล่นพระเก่าเดี๋ยวมันกลัวไม่แท้ไงพระใหม่แท้ชัวร์ๆคุณอาบอก <laughs> เช่ามาแท้แน่นอน โอเคนะครับขอบคุณมากครับคุณอาเดี๋ยวผมขอขึ้นรถก่อนเป็นที่เรียบร้อยนะครับของบ้านคุณอาอยู่ที่นครนายกนะครับก็จบไปที่ ก็พระแท้ 99% เลยครับไม่แท้เกือบ100เลยมีแค่เก๊แบบนิดๆหน่อยคนให้มานะครับก็ประมาณนี้ใครอยากจะขายพระผมนะครับถ่ายภาพรวมแบบนี้แล้วส่งรูปมาในแชทนะครับหรือไม่โทรมาหาผมก็ได้แล้วเดี๋ยวผมจะดูว่าดูแล้วได้เสียหลักแสนขึ้นไปผมไปถึงหน้าบ้านแน่นอนนะครับผมไม่ว่าจะเป็นพระเหรียญพระผงพระบูชาเครื่องรางพระยัน เครื่องรางกุมารนางกวักเครื่องเงินทองเคหน้าทองคำนะครับผมช่องทางการติดต่อ 0983955890 นะครับ ID Line @AOT3865 เพจพระบ้านตัวไทยช่อง YouTube โอสตีฟ FC TikTok พระบ้านตัวไทย FC นะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับขนของก่อนสวัสดีครับ